สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับในช่วงบ่าย วันนี้มีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่น แสนแก้วมณีโชตินะครับ นี่ครับพิธีได้เริ่มขึ้นแล้วครับผม
ตังธัมมังอภิปูชยา
อยู่ที่หน้า วัด ที่หน้าองค์
มะ อิมินาสการเรนะ
พระธาตุหมื่นหินนะครับ
ตังสังฆังอภิปูชยา มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุพุทธปูชา มหาเตชะวันโตธรรมปูชา มหาปัญญวันโตสังฆปูชา มหาโภควโหติโลกเศรษฐัง อภิปูชยามิ อัจจโยโนเมพันเตอัจจคมายะถา ภาเลยะถามุลหิยะถาอกุสเล เยมะยังพันเตชาติโตปัฏฐายะปมาทังวาอาคัมมะอโยนิโสมนัสสิการังวา อา ธัมเมวาสังเควาอาคารวังอกรัมหากายเยนวาจานามาสาวาสัมมุขาปิปรมุขา ปิเตสังโฆพันเต อัจจยังอัจจยันโตปฏิคันหาตุอายติงสังวรยา เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวตามกระผมนะครับ กายกัมมัง
กรรม
วจีกัมมัง
กรรมัง
มโนกัมมัง
โนกัมมัง
อสัญจิตโทสัง
ปัสสันติโต
สัญจิตโทสัง
สันติตโท
ปมาทโทสัง
มาทโต
ขมะตุโนพันเต
โต
อายติง
อายติ
สังวรยะ
ระยะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเข้าถึง
ขอเข้าถึง
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
เจ้าวัดเจ้าวา พระภูมิเจ้าที่
เจ้าที่
พระแม่ธรณี
แม่ธรณี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ณวัดพระธาตุหมื่นหิน
พระมีหิน
ทุก ตน
ทุกตน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมา
ขอมา
ลาโทษ
ลาโทษ
หากวันนี้
วันนี้
หรือวันข้างหน้า
วันข้างหน้า
จะมีสิ่งหนึ่งประการใด
จะมีสิ่งประการใด
ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน
ได้ล่วงล้ำเกิน
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
จะได้เป็นบาป
อย่าได้ผูกเวรผูกกรรม
จะได้ผูกเวร
ต่อกันและกัน
ต่อกันและ
ในกาลบัดนี้
ในกาลบัดนี้
ด้วยเทอญ
เถิด
ธุ วันทิตวา สัพพพุทธานังสัพพคุณมเหสินังปาเทจะอาจาริยัสสะปาทังมัคคานทัสนังภุมเมสุเจวะสักเคสุพระมเทเวมหิทธิเก กา มิปิภริกัมมังสัทธายะพุทธศาสเน สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสา สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเม ภาสีดาพร้อมด้วยคณะนะครับได้เข้าไป ที่ร่มก่อนนะครับ ใน ลำดับนี้ กระผมบัณฑิตพราหมณ์สุรชัยขอบชัยแสง บัณฑิตพราหมณ์จากสำนักพราหมณ์เชตวันพร้อมด้วยคณะจะได้ประกอบพิธีบวงสรวง บูชาฤกษ์ เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี ให้แก่คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติพี่น้องสาธุชนทุกๆท่านที่ได้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นแสงแก้วมณีโชติในวันนี้ทุกท่านทุกคน นันโต โพนโต เยเทวาสังฆาสมาคตาดุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาธิราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสและสะพงตนทางลงวิมานเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรเยงพ้นพุ่งตนลัดสมีหงเวหา พระละหูอาสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทั่วเวหนตนทางลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลธา พญาวิลุลหาพญาวิรูปคาพญากุเวลุราชเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลาย อันยายยังอยู่ ทุกผู้ภาสตาบัวละพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาททั้งพญานาคราชเฟื่องฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพังจักขุวิญญาณตนทะลงวิมานเยี่ยมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี สัพพิ ธรรมคต ตามบทบาททานคำว่าคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเท ท้าวทัตตรัฐะอันมีคนพันเป็นบริวารจงมารักษา โพยภัยอันตรายมีเกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันออก ทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุขออัญเชิญ เป็นบริวารจงมารักษา โพยภัยอันตรายมีเกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันตก
ตอนนี้ ก็ กำลังทำพิธีสวด หรือว่าเสก วัตถุมงคลรุ่น แสนแก้วมณีโชติ อยู่ ห้องด้านล่างขององค์พระธาตุหมื่นหินอยู่นะครับ ซึ่งญาติโยมสาธุชนก็ได้มายืน รอร่วมพิธี อยู่ทางด้านนอกเป็นจำนวนมากนะครับ ดูครับผม ตอนนี้ ทางด้านใน ก็ได้ สวดเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะ ทำพิธีในขั้นตอนต่อไปครับผม ตอนนี้นะครับ หลังจากพิธีได้เสร็จสิ้นลง หลวงปู่ก็ กำลังจะเดินทาง กลับแล้วนะครับ นี่ครับผม รถหลวงปู่ครับผม หลวงปู่กำลังจะเดินทางกลับ ธรรมอุทยานนะครับผม ครับตอนนี้หลวงปู่ก็ได้ออกมา จาก ห้อง ด้านล่างของ องค์พระธาตุหมื่นหินแล้วนะครับ ตอนนี้ หลวงปู่ กำลังจะขึ้นรถนะครับ กำลังจะขึ้นรถเพื่อจะเดินทางกลับธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่บ้านแกเป๊ะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ฮะ พอหลวงปู่ออกมาจาก ห้องด้านล่างพระธาตุหมื่นหิน จากที่แดดๆอยู่ก็ร่มเลยนะครับมีเมฆมาบังทันทีเลยนะครับเป็นที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะฮะ ก่อนหน้านี้แดดแดดมากแดดแดดร้อนจริงๆ พอหลวงปู่ออกมาจะขึ้นรถแค่นั้นแหละ ร่มทันทีครับมีเมฆมาบังแสงแดดเอาไว้ทันทีแล้วครับผม นี่ฮะ บารมีองค์หลวงปู่ คือ ยิ่งใหญ่มากครับตอนนี้หลวงปู่ก็ได้ขึ้นรถ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ จะเดินทางกลับ ธรรมอุทยานนะครับผม พอหลวงปู่ขึ้นนะฮะ ขึ้นรถเสร็จแดดก็เริ่ม ก็เริ่มมาอีกแล้วนะฮะเห็นฮะแดดเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ ก่อนหน้านี้ก็ แดดเปรี้ยงเลยครับพอหลวงปู่ลงมาจะขึ้นรถ ก็มีเมฆมาบังเลยครับผม ตอนนี้หลวงปู่ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ พร้อมจะเดินทาง กลับแล้วนะครับ นี่ครับ
ครับพี่รบกวนถอยออกไป ออกไปนอกพระธาตุก่อนนะครับเดี๋ยวจัดเป็นสองแถวครับ ขยับออกไปก่อนครับ
หลวงปู่
จัดเป็นสองแถวแล้วปล่อยยาวไปเลยครับไม่ต้องห่วงพี่พี่พี่แม่ได้หมดทุกคนอยู่แล้วครับ
หลวงปู่เดินทางกลับแล้วครับผม นี่ครับ ดูบรรยากาศครับตอนนี้ โอ้โห ยังกับผึ้งแตกรังครับผม ดูครับ หลังจากเสร็จพิธี พุทธาภิเษกทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทีนี้ ญาติโยม คนไหนที่ได้ wristband นะครับ ก็รอรับ ของแจกกันเลยครับดูครับ คือ เยอะมากครับผม นะฮะ รอรับของแจก ตามที่ ได้ มารับ wristband ตามที่ทางผู้ จัด สร้างเหรียญรุ่นแสนแก้วมณีโชติได้แจ้งเอาไว้นะครับใครที่ได้ wristband ก็จะได้กันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู บรรยากาศใกล้ๆกันครับผม นี่ฮะ คือ ญาติโยม สาธุชนที่ได้นะที่ได้ wristband ก็เข้าแถว รอ รับ ของแจกนะฮะ ตามนี้เลยครับ คือเยอะมากครับ ยาวไปถึงโน่นเลยครับผม นะครับ เยอะจริงครับ ดูเอาครับว่า เกิดอะไรขึ้น หลังจาก เสร็จจากพิธีพุทธาภิเษกครับผม ดูครับ ดูครับบรรยากาศครับ เข้าแถวรอรับ ของแจก นะครับประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลา ไปด้วยภาพบรรยากาศการรอรับแจก วัตถุมงคลจากผู้สร้าง เหรียญแสงแก้วมณีโชติ วัดพระธาตุหมื่นหิน ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม